ขณะนี้ผมอยู่ที่เมืองไตรซิตี้ ซึ่งมีเมือง Richland เฟอร์สโกและก็แคนนวิท เป็นเมืองเมืองหนึ่งของ ด้านอยู่ด้านทิศตะวันออกของซีแอตเทิลอยู่ที่รัฐวอชิงตัน state ที่มาอยู่นี้ก็คือ มาเก็บลูกเชอรี่ ซึ่งอยู่ในเมืองนี้มีมากมายนะก็ ลองมาดูครับก็การสาธิตนะครับ การเก็บเชอรี่ตอนนี้ก็คือเก็บเต็มไปแล้ว แต่ว่ามีการสาธิตก็คือตรงนี้ นะตรงนี้เวลาจะใส่ก็จะไว้ด้านหลัง ของ อตอนนี้ก็หนักนิดหน่อยนะก็ นะก็ใส่เข้าไปด้านหลัง นะ ให้ให้ลายเนี้ยอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังตรงนี้นะก็ นี่ก็คือเป็นการที่ใส่กระบะแล้วจะเก็บ การเก็บเชอรี่นั้นเชอรี่ในที่นี้ก็มีตอนนี้เขาเพิ่งเปิดให้มา ประมาณ เจ็ดวันทั้งวันนี้นะครับ เกิดเกิดเปิดเพิ่งเปิดให้เก็บก็จะมีคนมาเก็บมากมาย ในนี้ก็คือ เมื่อเก็บไปแล้วก็เขาจะเอาไปชั่งนะก็เขาคิดราคา พาวละเหรียญห้าสิบนะจะเก็บเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในกระบะนี้ก็จะประมาณยี่สิบห้าพาวถ้าเต็มนี้แบบนี้นะครับ ก็ทีนี้มาดูเลือกลูกเชอรี่ ลูกเชอรี่เนี่ยก็มีเยอะนะครับ ก็ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ แต่เราถ้าเราจะเก็บลูกใหญ่ ๆ แล้วก็มันสุกเร็ว ก็คือเก็บที่มันมีลูกเดียวนะครับ ที่มันมีลูกเดียวไม่ไม่มากมายนะก็ถ้าเป็นเป็นพวง มันก็ลูกจะเล็ก แล้วก็ยังไม่ค่อยสุก แล้วก็เวลาเก็บก็ต้องเลือกเก็บด้วย นะการเก็บลูกเชอรี่นั้นก็คือ ถ้าเราดูจากด้านบนนะหมายถึงเราดูเราลงดูไปข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็เราจะเห็นด้านบนนี้มันจะสุก แต่ว่าเวลาดูด้านล่างมันจะขาว นั่นก็คือยังไม่สุกดี เวลากินไปแล้วก็จะมีรสเปรี้ยว นะทีนี้ดูก็คือถ้าดูจากด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็จะดูยากหน่อยถ้าต้นมันต่ำ วิธีดูว่ามันสุกมากเลยก็คือจะดู ผิวสีครับ สีตรงเนี้ย สีของของลูกเชอรี่เนี่ย มันจะคล้ำคล้ำคล้ำออกไปทางสีม่วงนิดๆนั่นคือลูกมันสุกแล้วก็คือแล้วเราดูก็คือจะมีสีขาวไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเอาลูกใหญ่ ก็ดูตรงที่ลูกมันจะไม่ค่อยเก็บนะก็คือมันจะมีอยู่ลูกเดียวหรือสองลูกนั้นคือในพวงพวงหนึ่งนั้น แล้วถ้าบางที่บางต้นก็ลูกจะใหญ่ แต่มันมีปัญหาอยู่อันหนึ่งก็คือถ้าไม่ถูกแสงแดดมันก็จะขาว แต่วิธีอย่างนั้นก็คือให้พิสูจน์ได้ว่าจะสุกหรือไม่สุกนั้นก็คือให้ท่านชิมดู ชิมดูถ้าสุกก็เอาถ้ายังเปรี้ยวอยู่ก็หมายถึงว่ายังไม่สุก นั่นคือวิธีเก็บลูกเชอรี่นะครับ ที่อยู่ในเมืองนี้ในเมืองนี้ก็มีมากมายหลาย ๆ ที่ แต่ละที่เขาก็จะเปิด เปิดให้คนทางนอกเข้ามาเก็บ ขายหรืออาจจะมีหลังจากนั้นก็คือจะประมูล ประมูลเหมาไปเลยทั้งสวนก็จะมีคนที่มาประมูลเก็บไปขายเลยมีโรงงานมาอะไรเงี้ย ท่านก็สามารถจะมาได้นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ก็คือณปัจจุบัน คือตอนนี้ก็อยู่ในประมาณปลายเดือนมิถุนา ทุกๆปีนะก็คือจะมาเก็บตอนนี้ก็คือนี่ตอนนี้ที่ยืนอยู่ก็คือเมือง Richland หรือเรียกรวมๆนะสามเมืองนี้ก็คือ Tri-City นะอยู่ที่รัฐวอชิงตัน State พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ